สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวจากมื้อนี้มากกับบ่าวม่นคนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าพาพี่น้องมากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งมาเด้อพี่น้องจ๋า
มาพี่น้องมาแซ่บๆ
เสียงอันเครื่องตัดหญ้าแหน่จักหน่อยแล้วพี่น้องเพิ่นมาตัดหญ้าป่ายางใกล้ๆ บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง
จัดจาน
จวดบักคักแท้ จวดบักคักบักแน่
ตอนซิมก็ยังบ่จวดเป็นนี่จ้ะ
แบบ พี่น้องท่านใดที่ หน้าเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ อยากใช้ครีมสมุนไพรพี่น้องจ๋าครีมเฮอร์โบของเรานะคะ มีการตรวจสารปรอทสารสเตียรอยด์แล้วนะคะ พี่น้องปลอดภัยแน่นอน พี่น้องท่านใดที่ อยากให้เป็นฝ้าแบบเร่งด่วนอยากหน้าขาวใสไร้สิวทักสอบถามเลยเด้อจ้ะเป็นครีมสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นขมิ้นหรือแตงกวานะคะ ปลอดภัยมีเลขที่จดแจ้งทุกตัวนะคะ แซ่บ
มื้อนี้กำลังเห็นแดดพี่น้อง นี่ก็ครึ้มมาหลายมื้อ มาเด้อ ซุ่มแซวกันพี่น้อง
ผักกาด
แซ่บๆ
กำลังพอดีกิน แดดหลายโลกมากกันจนว่าเหี่ยว
งานนี้
ลกมาจากสวนใหม่ๆเหี่ยวแล้วแดดออกมาเลย ต้องมีแดด
ปลูกผักหน้าฝนอย่างอันนี้แน่อยู่พี่น้อง บ่งามเท่าที่ควร
ครับ ช่วงนี้แมงวันก็หลายเนาะพี่น้องจ๋า ว่าทางใด ในบ้านหรืออยู่ทงก็ได้ ยัง
จวด
จวดยังวะ
จัดจานเลย
กุ้ง
เสียงเครื่องตัดหญ้าสิเขาไหม้แน่แล้วพี่น้อง โคกหลายกับบ่เป็นตะกีบเนาะอันตราย โอ้สื่นเลย แห้งว่าง่วงนอนง่วงนอนอยู่
ครับ
คืออยากตำบักหุ่งเพิ่มอยู่เจ้ามือก่อน
เคยเฮิมไป บ่ค่อยมีเนาะ
นี่ตัดออกไม่เหลืออยู่3ต้น มันงำอย่าง ไม่ได้ตัดออกจาก
เป็นบักหุ่งบานพร้อมเลย
หลังมาปลูกใหม่ แขกดำติ ปลูกไว้4ต้นส่งคืออยู่3ต้น ต้นหนึ่ง งำหนามไปจักจังเลยเรื่อง
โสดน้ำบ่ วะ รสชาติ แซ่บมันแซ่บทั้งเผ็ด
อยากลองเบิ่งว่าบักพริกมันสิเผ็ดหรือบ่เผ็ดนะ
ยัง
ใส่หลายเม็ดเติบ
ลองกับบักพริก ว่ามันไปรอเด็กกับบักพริกจ้ะ
เป็นจังไดบัด อ๋อ มีแต่หัวจ้ะ
เนาะ ของมัก
มักเนาะ เอาให้
แซ่บมัน
ขอน้ำได้ไหม สู้บ่ไหวแล้ว เล่นกับบักพริก
แซ่บ โอ้ ลองมันตัวพี่น้องจ้า จวด แซ่บ แต่บักหุ่งบ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้องจ้า ต้องเผ็ดๆ นัวๆ แบบนี้แหละ สะใจ กินได้ไหม <laughs> เนาะพี่น้อง คลิปนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องจ้ะ ที่เขามาให้การติดตามรับชมจ้ะ คลิปกินตำซั่วกุ้งสุกนะคะ พี่น้องจ้ะ แซ่บๆ ขอโทษขออภัยสำหรับเสียงเครื่องตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เขาเจ้ามาตัดหญ้าป่าข้างๆ ก็สิมีเสียงแทรกเนี่ยจักหน่อย อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคน
สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ